สวัสดีค่ะ วันนี้ในช่วงที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตมาพูด ข่าวกันนะคะ ในช่วงในช่วงสั้นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว กำลังจะเตรียมตัวออกไป ธุระแป๊บหนึ่ง นะคะ และเดี๋ยวในช่วงค่ำช่วงที่สองของวันนี้ นะคะ เดี๋ยวก็มาคุยกันต่อนะคะ ประเด็นยาวๆเลย แล้วก็ <coughs> อย่างที่บอกนะคะ พี่น้องคะ การเมืองแล้วถ้าเราติดตามกันบางคนบอกตอนนี้อยู่ในช่วงของความหดหู่ไม่ต้องหดหู่ค่ะ นะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าที่ไอ้เรื่องหดหู่เนี่ย จริงๆมันมากมันมากกว่านี้เนี่ยเราก็ผ่านมาแล้ว ตอนนี้นะคะ ร่วมส่งกำลังใจไปกับครอบครัวชินวัตรแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจไปถึงอดีตนายกทักษิณชินวัตร ประเด็นข่าวที่เราจะได้คุยกันณตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อวานที่อัยการสูงสุดเนี่ย มีมติกลับลำ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มี ปัจจัยอะไรนะคะที่บอกว่าจะฟ้องต่อ อ่ะเดี๋ยวตรงเนี้ยประเด็นเนี้ยนะเราได้พูดได้คุยกันนะแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันเขาเรียกว่า สักแค่ช่วงหนึ่ง นะคะก็อย่างที่บอกนะคะ ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราด้วยนะคะช่วงนี้ นะในช่วงที่หนึ่งของวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับพี่แดงโคราชทักทายกันทุกคนทุกท่านนะคะช่วงนี้เข้ามากดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะก็ขออนุญาตเข้ามาช่วยกันในคุยในช่วงสั้นๆนะในช่วงแรกของวันที่สิบแปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและเดี๋ยวในช่วงค่ำเนี่ยเราจะได้คุยกันยาวๆเลยช่วงนี้ขอสักประเด็นหนึ่งก็แล้วกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราทุกคนทุกท่านคะตอนนี้ นะคะนายกทักษิณเนี่ยก็ถูกจองจำอิสรภาพอยู่ที่ณคลองเปรมอย่างที่พวกเรารับรู้รับทราบกันอยู่แล้วแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นข่าวออกมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของว่าอัยการสูงสุดเนี่ยจะมี เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ จะมีการเขาเรียกว่าฟ้องต่อหรือไม่ไอ้ตรงเนี้ยถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านไม่ต้องเป็นทางการเอ่อเหมือนคำพูดของ สาย เอ่ออะไรล่ะเอ่อ นักวิชาการสักเท่าไหร่นะพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านฟังกันง่ายๆเนาะอย่างที่บอกอะนะเมื่อวานเนี้ยต้ายุ้ยเนี่ยพูดไป อธิบายให้พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราเนี่ยได้ฟังไปพอสังเขปแล้ว แต่ว่าประเด็นหลักๆก็แค่ว่าตอนเนี้ยนะคะใครใครก็รู้ตามที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ยว่านายกทักษิณเนี่ย นะคะเข้าไปถูกจองจำอิสรภาพอยู่ที่ เรือนจำ นะ ที่คลองเปรม ทีนี้อย่างที่บอกว่าก็มีกระแสข่าวออกมาหลายครั้งหลายคราก็มีกระแสข่าวออกมานะคะบอกว่า พอ อาจจะมีเขาเรียกว่าอาจจะมีช่องทางในการพักโทษนะคะเพราะว่าติดติดหนึ่งเอ่อหนึ่งปีเนี่ยนะคะก็อาจจะเขาเรียกอะไรก็อาจจะติดหนึ่งในสามแล้วก็สามารถที่จะขอนะคะ ตามกระบวนการนั้นได้ทีนี้ไอ้จำนวนที่สี่เดือนหลังเนี่ยที่เราตามความเข้าใจของพี่น้องประชาชนหรือว่าหลายๆคนที่เขาที่มาพูดกันที่มาอธิบายกันเนี่ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าภายในสี่เดือนเนี้ยนะคะที่ติดหนึ่งในสามเนี่ยก็อาจจะขอนะตามกระบวนการในการขอพักโทษได้ไหมนะคะหรือว่าขอด้วยวิธีการอย่างอื่นได้ไหมเพราะว่าตัว ท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านก็อายุเจ็ดสิบขึ้นแล้วก็อาจจะใช้จุดตรงเนี้ยในการที่จะผ่อนคลายหรือว่าจะขอในการเขาเรียกว่าเอ่ออาจจะมีวิธีการติดกำไล อี เอ็ม หรืออะไรประมาณนี้ก็คือแล้วแต่ช่องทางนะคะของคนที่ถูกกักอิสรภาพเนี่ยสามารถใช้ช่องทางนั้นๆได้ แต่พอมาจากที่เป็นเราติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ประมวลกันแล้วเนี่ยไอ้จุดตรงนี้เราก็คิดว่าเออพอถึงเวลาณจุดจุดหนึ่งเราอาจจะใช้ได้หรือเปล่าเราอาจจะใช้ได้หรือไม่กระบวนการยุติธรรมที่เป็นช่องทางที่คนที่เข้าไปถูกจองจำเนี่ยสามารถจะใช้ตรงนั้นเนี่ยได้หรือไม่ตรงเนี้ยนะคะเพราะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าวันนี้เมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวออกมานะคะที่ว่าอัยการสูงสุดคนนี้ที่ต้ายุ้ยอธิบายให้ฟังไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะก็ ถ้าท่านใดที่ยังไม่รู้ว่า <coughs> ที่มาที่ไปของอัยการสูงสุดคนนี้เขามาเป็นยังไงอะไรยังไงก็ขออนุญาตให้เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราเนี่ยกลับไปดูที่ช่วงที่สองของเมื่อวานนี้แล้วก็จะรู้ว่าที่มาที่ไปของอัยการสูงสุดคนนี้เขาเป็นมายังไง ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเขาก็เป็นในคณะกรรมการแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีหรือทีท่านะคะว่าจะเขาเรียกว่าจะยื่นอุทธรณ์นะต่อคดีหนึ่งหนึ่งสองของ อดีตนายกทักษิณต่อแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เราก็ประมาณว่าเออพอติดตามข่าวสารแล้วเนี่ยจากสายข่าวจากอะไรแล้วเนี่ยก็คิดว่าเขาจะไม่ยื่นอุทธรณ์แต่สุดท้ายแล้วเมื่อวานมาบอกว่ายื่นอุทธรณ์กลับลำนะที่จริงก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นมติออกมาแล้วแปดต่อสิบก็คือไม่ยื่นอุทธรณ์แต่ฉลายเลยวันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่ามายื่นอุทธรณ์ต่อนะคะก็เลยเกิดความสงสัยและสงสัยกันทีนี้ไอ้ประเด็นนี้เราก็จะมาคุยกันต่อเนื่องว่า เหมือนอย่างที่ <coughs> คุณชูวิทย์เนี่ยนะได้โพสต์เมื่อวานนี้เนี่ย ใครหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจต้อยยุ้ยก็เลยขออนุญาตมาต่อยอดตรงที่ว่าตอนนี้นะคะอดีตนายกทักษิณเนี่ยท่านถูกจองจำอิสรภาพอยู่ที่เรือนจำทีนี้ถ้ามีคดีเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองนะคะที่อัยการสูงสุดเนี่ยเขาจะมีการฟ้องต่อตรงนี้แหละมันจะทำให้ไม่สามารถที่จะนะคะมันจะทำให้ไม่สามารถที่จะ ใช้วิธีการหรือช่องทางในการที่จะขอพักโทษด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งตรงนี้แหละต้ายุ้ยถึงบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราว่าไม่เป็นไรค่ะนะเราเนี่ยผ่านจุดของความอึดอัดใจเราผ่านจุดของความ เอ่อเขาเรียกอะไรเจ็บแคลงใจเราผ่านจุดที่มันเอ่อ รู้สึกอึดอัดใจเยอะแต่ตอนนี้เราต้องร่วมส่งกำลังใจไปให้กับครอบครัวชินวัตรแล้วก็ทางพณท่านนะตัวท่านเอ่อนายกทักษิณด้วยแล้วทีนี้ในขณะเดียวกันไอ้ตรงเนี้ยเราก็เลยมาเกิดความสงสัยนะทั้งทางใจว่าเอ๊ะนะมันก็เลยเกิดตั้งคำถามว่าทำไมมันจะต้องมาเอาในในในเรื่องจุดนี้แล้วมันมีเหตุอะไรปัจจัยอะไรเหตุผลอะไรทำไมนะคะมันถึงต้องมาใช้วิธีการนี้ทีนี้ไอ้ปัจจัยเนี้ยเราก็เลยมองโดยรวมนะว่ารัฐบาลชุดเนี้ยเขาก็ต้องการอยากที่จะบริหารต่อรัฐบาลชุดเนี้ยเขาก็ต้องการอยากที่จะบริหารอยู่ยาวๆไป จะด้วยปัจจัยของการที่อยากใหญ่อยากอยากอยากเอ่ออยากใหญ่อยากบริหารต่อด้วยอะไรหรืออันเนี้ยนะคะก็แล้วแต่เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราว่าจะคิดเห็นเป็นประการใดนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยในส่วนตัวและมุมมองของต้ายุ้ยนะก็มาตั้งคำถามเหมือนกันว่า แค่มึงอยากทำงานต่อ นะถ้ามันทำดีเนี่ยประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยไม่มีคำว่าค้าแล้วว่าหรอกนะคะแต่ถ้ามึงยิ่งบริหารต่อเนี่ยความชิบหายเนี่ยมันจะยิ่งต่อยอดระยะยาวที่มึงจะอยู่ต่อหรือเปล่าอันนี้คือคำถามแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยมึงสามารถที่จะไปรวมหัวรวมตัวกันกับกระพวกกระบวนการยุติธรรมมาเมื่อจะเพื่อที่จะมาทำลายนะคะอดีตนายกทักษิณได้ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอคนเราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วล่ะว่าเขาเคยเกื้อหนุนอุ้มชูกันมาตั้งแต่ในอดีตตอนนี้ปัจจุบันพอความมันเป็นใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่มาคิดถึงตรงนี้แล้วล่ะค่ะมันคิดถึงแต่ว่าตอนนี้พวกกูใหญ่กูต้องเอาพวกเอาพ้องกูก่อนถ้าคนอย่างทักษิณเนี่ยมันออกมาปุ๊บเนี่ยสมองมันตอนนี้มันไม่สามารถที่จะสู้ได้แล้วมือแขนขาของนายกทักษิณเนี่ยตอนนี้นะคะก็พอมีนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อคนที่จะใช้แขนมือแขนขาเนี่ยเขาถูกจองจำแล้วเนี่ยเท่ากับว่าคนที่จะทำร้ายและทำลายทักษิณได้ก็ต่อเมื่อต้องเอาทักษิณเข้าไปจองจำเท่านั้นนะคะแล้วมันมีนักวิชาการวันนี้ ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะไปให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องช่องหนึ่งนะโอ้โหออกมาเนี่ย นะคะไปแสดงความคิดเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือไปเอาพรรคเพื่อไทยเนี่ย มาเอ่อเขาเรียกอะไรไปพัวพันโยงใยกับคนที่ชื่อทักษิณซะแบบชนิดที่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วพอฟังคำพูดคำจาแล้วกับไอ้นักวิชาการกูรูทางด้านการเมืองแล้วเนี่ยบอกให้เลยนะป้ายุ้ยได้แค่อยากจะเลื่อนผ่านเลยขนาดไอ้เราเนี่ยไม่ได้ฉลาดเหมือนไอ้นักการเมืองคนนี้นะยังมีความรู้สึกว่าโอ้โหมึงสามารถพูดโยงใยเอาพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปโยงใยชนิดที่คนที่ฟังหรือคนที่เป็นเอ่ออะไรล่ะ voter หรือคนที่เป็นนายแบกนางแบกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแทบจะมีความรู้สึกว่า เอ่ออะไรล่ะเอ่อมันจะล้มหายตายจากแล้วมันจะแบบพรรคเพื่อไทยไม่สามารถเดินหน้าทำงานได้เลยอ่ะมึงเอาไปโยงซะจนทีนี้ที่ว่าพอฟังแล้วเนี่ยโหพรรคเพื่อไทยมันตายแน่เลยว่ะพรรคเพื่อไทยแม่งแย่แน่เลยว่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไปไม่รอดแน่เลยว่ะไม่ใช่เลยค่ะ ต้องไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ใช่ว่ามันแยกออกไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมไอ้นี่เขาเรียกว่าสมองมั่วตัวค่ะมึงเนี่ยอยากพยายามที่จะเอาพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะไปโยงกับคุณทักษิณแล้วเอาคุณทักษิณเนี่ยเข้ามาเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยเข้ามาปั่นทำปั่นทำให้เอ่อเรื่องของเพื่อไทยเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลยขอโทษ นะประชาชนเนี่ยเขาแยกแยะออกแล้วคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเลือดใหม่พรรคเพื่อไทยเลือดเก่าที่ยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็สามารถแยกออกค่ะเขาก็ทำงานได้เขาสร้างคนรุ่นใหม่เข้ามานะและเขาตอนนี้เนี่ยก็เปิดตัวยกเครื่องไปแล้วแล้วก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครไปตั้งสี่รอบแล้วก็เกือบจะครบหมดแล้ว เขาแยกแยะออกและเขาก็เปิดตัวยกเครื่องในขณะที่คุณทักษิณเนี่ยก็อยู่ จองจำอิสรภาพอยู่ในเรือนจำด้วยซ้ำไป โอ้โหมันทำอย่างก็จะเป็นจะตายมันเหมือนกับว่าคุณทักษิณเนี่ยนะจะถูกอัยการสูงสุดในการฟ้องต่อในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วพรรคเพื่อไทยจะไม่สามารถทำงานได้คนที่เป็น voter มันก็จะหมดใจขอโทษค่ะ voter อย่างพวกกูเนี่ยที่เป็นนายแบกนางแบกทั้งหลายเนี่ยคำว่าหมดใจไม่มีค่ะนะยังมีใจคำว่าฮึกเหิมต่อสู้ด้วยซ้ำไปพอมาโดนไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมุ่งมั่นเราต้องสู้ต่อนะเราต้องไม่ย่อไม่ท้อค่ะนะแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ไปโดนเป็นครั้งแรกด้วยมันโดนมาเนี่ยกี่ร้อยครั้งแล้ววะต้องใช้คำนี้ค่ะตั้งแต่สมัยไทยรักไทยถูกยุบมาน่ะพลังประชาชนถูกยุบมาเราผ่านมาได้ถึงขนาดนั้นนะคะพี่น้อง แค่เรื่องแบบนี้ทำไมคนเสื้อแดงหรือว่าคนคนที่รักพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะผ่านก้าวข้ามไม่ได้บอกให้เลยโอ้โหเอามารวมเอามามั่วเอามาโยงกันชิบหายวายป่วงโดยที่มึงเนี่ยสมองของมึงเนี่ยกูไม่รู้ว่ามึงไปรับอะไรใครเข้ามาที่จะมาสร้างที่จะมาปั่นในชนิดที่ หาว่าพวกกูนี่มันโง่ถึงขนาดว่ากูแยกแยะกันไม่ออกเลยเหรอคะแล้วที่สำคัญตอนเนี้ยคนที่เป็นหัวหน้าพรรคเออเขาใช่ขอโทษคนที่เป็นเอ่อหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยตอนนี้คือใครพี่น้องแพทองธารนามสกุลอะไรคะก็ชินวัตร นะคะเขาไม่ได้ไปไหนเลยค่ะเขาเข้าพรรคเข้าไปร่วมประชุมเข้าไปสร้างนโยบายดีๆนะเดินงานสานต่อให้กับพรรคเพื่อไทยได้ตลอดเวลาถึงเขาจะไม่ใช่หัวหน้าพรรคแต่อย่าลืมนะคะเขายังเป็นหัวหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยชื่อเขาก็บ่งบอกตำแหน่งเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วชื่อเขาก็คือ แพทองธารชินวัตรนะและตำแหน่งเขาก็คือชัวร์แล้วนะก็คือหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย พวกมึงเอาไปมั่วเอาไปรวมเอาไปโยงกันทำให้ประชาชนเกิดความไขว้เขวใครใครที่ฟังแล้วก็เกิดความเอามาเขาเรียกอะไรนะเอามาบั่นทอนความรู้สึกแต่ขอโทษนะคะพวกกูเนี่ยไม่มีใครมาบั่นความบั่นทอนความรู้สึกได้เลยค่ะถ้าตราบใดที่จะบั่นทอนได้ก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหมคะจะบั่นทอนได้ต่อเมื่อ คุณแพทองธารนะบอกว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวทางการเมืองไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเออนั่นแหละ นะมันอาจจะบั่นทอนความรู้สึกนายแบกนางแบกของพวกกูได้นะของพรรคเพื่อไทยได้แต่นี่เขาก็ยังทำงานอยู่เบื้องหลังของพรรคเพื่อไทยได้ตลอดเวลาพวกมึงเนี่ยเอาสมองส่วนหัวไม่โป้งตีนคิดกันเหรอคะ ถามจริงค่ะนะรอยหยักในสมองมันหายไปไหนหมดไอ้นักวิชาการที่แสดงความคิดเห็นตรงกันข้ามเนี่ยขอโทษนะคะพอไปดูเบื้องหลังแล้วเนี่ยขอโทษนะคะเวลาที่พรรคเพื่อไทยน้ำขึ้นมึงก็คิดเห็นแสดงบวกไปเลยเขาเรียกว่าตามกระแสพอพรรคเพื่อไทยไปในเชิงลบนะคะเชิงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรในเอ่อในทางด้านจิตวิทยาในทางที่ลบมึงก็เอามาแสดงความคิดเห็นติดลบเลยค่ะเพื่อให้ได้ใจเพื่อให้ได้สถานการณ์ณเวลานั้นเองแต่ขอโทษนะคะคนที่เป็น voter ก็ดีคนที่เป็นคนที่รักพรรคเพื่อไทยก็ดีนะคะทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเขาไม่ได้มีจิตใจที่มันจะเขาเรียกว่าอะไรตัดตอนเอาใครจะมาตัดตอนเอาง่ายๆกระบวนการยุติธรรมสร้างนะและทำลายขวัญของบรรดา voter สร้างและทำลายขวัญของคนที่เป็นนายแบกนางแบกของพรรคเพื่อไทยมาหลายต่อหลายครั้งถามเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราเนี่ยนะที่ร่วมรับฟังต้อยยุ้ยณขณะนี้มีใครบ้างคะ นะคะที่ว่าหมดกำลังใจต้อยยุ้ยเชื่อมั่นนะคะไม่มีคำว่าหมดกำลังใจมีแต่ว่าใจเนี่ยนะมันอาจจะห่อเหี่ยวจากวันที่จากณขณะณช่วงเวลาหนึ่งที่เราติดที่เราเนี่ยอ่านข้อมูลและหลังจากนั้นก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงใจมันก็ฟูต่อใจมันก็แชร์ต่อใจมันก็จะแสดงความคิดเห็นต่อว่าคนที่เรารักพรรคที่เราชื่นชอบเนี่ยถูกกระทำและย่ำยีมาถึงขนาดนี้นะคะเราต้องรีบส่งกำลังใจกันรัวๆค่ะเราต้องรีบส่งกำลังใจกัน ปังๆค่ะนะแบบนี้แหละนะถึงจะเป็น voter ถึงจะเป็นคนพรรคเพื่อไทยและต้อยยุ้ยเนี่ยนะคะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของแต่ละแต่ละเพื่อนๆพี่ๆของแต่ละคนเนี่ยแรกๆมาเนี่ยบางคนก็ด้วยความที่ฮึดฮัดโมโหใช้คำว่าแค่ฮึดฮัดกับโมโหเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้จิตใจที่มันน้อยหรือด้อยลงถูกต้องไหมคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ายัง พี่น้องของเราบอกว่าการที่ออกจากเพื่อไทย ก็คือคนที่ไร้จุดยืนไร้อุดมการณ์ voter เพื่อไทยนะมั่นคงถูกต้องค่ะเลือกเพื่อไทยสองใบถูกต้องค่ะเลือกตั้งครั้งหน้าเราไม่ต้องไปพูดถึงสี่ใบหรอกค่ะมันจะงงไอ้สองใบหลังเนี่ยนะเราสามารถทิ้งได้เลยค่ะอาจจะไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้มันอยู่ที่เราแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะคะสองใบเนี่ยที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ เลือกพรรค เลือกตัวบุคคล ขอให้เป็นคนของเพื่อไทยแล้วจำให้มั่นว่าพรรคเบอร์อะไรแล้วจำให้มั่นว่าคนที่เราเลือก นะคะเบอร์อะไรเท่านั้นเองส่วนไอ้สี่ใบที่เขาบอกมาเราไม่ต้องไปสับสนหรอกค่ะเราบอกเพื่อนพ้องน้องพี่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเราบอกได้เลยค่ะว่า สองใบแรกจำกันไว้ให้ดีนะคะเลือกพรรคที่เรารัก นะคะเรื่องคนที่เราชอบเท่านั้นเองค่ะนะให้เป็นพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบเหมือนอย่างที่พี่น้องของเราบอกนะคะวันนี้ต้ายุ้ยลาไปก่อนนะคะและเดี๋ยวในช่วงค่ำเรามาคุยกันต่อช่วงนี้เอาสั้นๆนะคะขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่านอย่าลืมนะคะช่วยกันสนับสนุนต้ายุ้ยผลิตภัณฑ์ยาแคปซูลสมุนไพรตาเอ็นดีไปไปดูแลสุขภาพร่างกายของท่าน ดูแลคนที่อยู่รอบข้างของท่านด้วยยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีโทรหาต้ายุ้ยได้เลยค่ะนะศูนย์ หก สาม แปด สี่ สอง หก สาม หก ห้า ศูนย์ หก สาม แปด สี่ สอง หก สาม หก ห้าวันนี้ต้ายุ้ยช่วงนี้ต้ายุ้ยนะลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงค่ำพบกันนะคะสวัสดีค่ะ